มานี่ มาฟัง เมาจังใดให้ได้บุญ เมาจังใดให้ได้บุญคือสัน อืม แม่สันโทรมาวังวันที่เสาสี่เสาห้าแม่สันว่า อันสิมีงานบุญอยู่วัดบ้านโพธิ์ทองเด้อลูกว่าซั่นสิเฮ็ดโรงทานบ่ด้วยความแบบใจบุญนะใหญ่ใจโตของฉันฉันเฮ็ดซุปีอยู่แล้วโอเคแม่เฮ็ดโรงทานเลย แม่สิเมื่อว่านอนวันที่ใดแม่ฉันอยู่แม่กับพ่อฉันอยู่อำเภออัน อำเภอเมืองสกลนครแต่ว่าเพิ่นสิกลับเมื่อเฮ็ดบุญอยู่อำเภอวานอน แม่สันว่า แม่สิเมื่อวันที่เศร้าเจ็ด เศร้าเจ็ดคือมื้อนี้ เออเฮ็ดบุญโรงทานเอาหยังแม่เอาหยังจัดอันเอามาเลยลูกจัดเลยฉันมักกินข้าวเปียกเส้นไผไผบ่ฮู้จักหรือใครไม่รู้จักข้าวเปียกเส้นนะครับให้ไป search หาใน Google นะครับผมฉันก็เอาเอาข้าวเปียกเส้นหม้อใหญ่หม้อนึงแม่หม้อสามพันหาสี่พันเดี๋ยวคอยสั่งโทรสั่งหมูหมูสันรับเฮ็ดโรงทานหนนะครับรับเฮ็ดอาหารหนนะ เอาข้าวเปียกเส้นโอ้มันต้องมีสองอย่างนะแม่เฮาหนาใหญ่เลยต้องมีสองอย่างจากสองอย่าง ผัดหมี่บ่แม่ผัดหมี่ใส่หมูใส่หน่อไม้หนนะแม่เออแม่ว่าโอเคลูกจัดมาเลยว่าซั่น กูก็โทรบอกหมู่ เฮ้ยมึงอัน วันที่เช้าเจ็ดนั่นอยู่วัดบ้านโพธิ์ทองมีบุญว่ามึงกูเชียดลงท่านจัดการให้กูได้เพี้ยนก็ส่งรายละเอียดไปเอานั่นอันนี้กับหมู่เนาะเออ ตื่นเช้ามาบัดนี้มื้อนี้วันที่เช้าเจ็ดมื้อนี้ สันเมาสันก็รับ หมู่สันโทรมาแต่ เช้าๆโทรมาสิบสายสันก็บ่ตื่นรับสันบ่ได้เปิดเสียงโทรศัพท์ หมู่สันไปเอาของไปส่งอยู่วัด บ่มีคนจักคน <laughs> มันเป็นวันที่เช้าเจ็ดเป็นมื้อ ห่อข้าวต้ม บ่แม่นมื้อบุญ มื้อบุญวันที่เช้าแปดมื้ออื่น เออแม่โทรไปหาแม่บัดนี้แม่บ่คือบ่มีไผอยู่วัดถ้ารับเอาของ แม่สิเมื่อมื้อนี้และเช้าเจ็ดแม่สิเมื่อมื้อนี้แต่ว่าบุญหั่นวันที่เช้าแปดมื้ออื่นเอ้าแม่ มันบ่แม่นวันที่เช้าเจ็ดที่บุญแม่บอกว่าสิเมื่อเช้าเจ็ดนึกว่าเฮ็ดบุญเช้าเจ็ด สรุป เออได้แจกให้บ้านกินเออก็ซ้ำได้บุญก็ซ้ำเป็นโรงทานคือเก่าก็เลยให้อันทางกรรมการอยู่วัดหั่นน่ะผู้ลุงอ้วนเพิ่นน่ะอันใส่ให้พระเพิ่นสันเพนสันหยังหั่นน่ะก็เลยโอเคเฮ็ดใส่ถุงแจกเลยเด้อครับแจกเบิดหมู่บ้านโลดเดี๋ยวมื้ออื่นบ่เป็นหยังมื้ออื่นเฮ็ดอีกมื้ออื่นเฮ็ดใหม่เปลี่ยนเมนูเอาใหม่มื้ออื่นเฮ็ดใหม่มื้ออื่นเฮ็ดอีกบ่เป็นหยัง โอเคมื้ออื่นเฮ็ดเมนูหยังอันฉันปรึกษากับหมู่ก่อน <laughs> ฉันเฮ็ดเมนูหยังเออ ฉันได้บุญสองสั่นสองเทื่อเมาจังใดให้ได้บุญนี่มื้อนี้ก็สิไปเมาอีกแต่ว่าเบิ่งสภาพกินโจ๊กหยอดน้ำข้าวต้มจ้าแล้วก็สิกินยาพาราให้สมองปลอดโปร่งก่อนจังไปสู่ต่อบ่ไปบ่ได้มื้อนี้เพราะว่ามีงานย้อนยุคมีอันตีมงานวัดงานย้อนยุคอยู่ร้านสันอยู่ร้านโคตรบาบ่ไปบ่ได้เจ้าของเป็นเจ้าของร้านอืมสู้ชีวิตเฮาต้องไปเฮาต้องสู้เรือนนักสู้ พ้อกัน จิ้ว